ยังอยู่
ชิปหาย ชิปหาย ชิปหายแล้วชิปหายไอ้เหี้ยไม่ทันได้เปิด
คลิป คลิปเท่านั้นอุ้ย what the fuck ควาดคิวเอามาจากไหน
อ้าวเมกาคิวอยู่ไหนอะ
สุดยอด อุ้ยเหี้ย แรงสัตว์แต่ว่ามานากูหมด ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปผมขอขายของแป๊บหนึ่งอยากได้ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบราคาเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบบาทมี ไอ ดี ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย ที พี เซเว่น เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดีรีวิวเยอะรับประกันความปลอดภัยทุก ไอ ดี หลังซื้อขายลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้มเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นและยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบลิงก์อยู่ใต้คลิปหรือ add LINE ที่นี่ได้เลยมีแอดนำหน้าด้วยนะ อัดคลิปแล้ว พี่กิตเขาไม่เปิดไมค์ดิสเพราะงั้นเราก็เลยจะไม่เข้าดิสพี่กิตไป
เนี่ยมีคิรัวซิกแซก น่าช่วยได้เจก็อตก็เก่ง เป็นสองคนอะได้อยู่
เฮ้ยมันใครเนี่ย เฮ้ยได้เว้ย อ้าว ไม่ถอยเจ็บนะมึง งัดสามอุ้ยเท่โคตร อืมแต่รวบไม่โดน อ๋อถ้ารวบโดนนะโคตรเท่ ตัวอะไรฟิกว่าไม่มองไม่ทัน
เราเปิดบัตรก่อนดีกว่า เนี่ยเห็นไหมถ้าเรารออีกนิดได้ตัวเรียนจริงๆนะ
สวย อะไรนะพุ่ม ตัวลบ อ้าวเบ้า ฟิกเกอร์ อันติไปแล้วฟิกเกอร์ไปแล้วเบ้าทุกอย่าง
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
เฮ้ย เอาตายได้นะเนี่ยฟอร์เรนอะ มาละมาละมาละ
ติดติดกันบาน สวย
เกมเดินยับเลย มันหลอดช็อกแล้ว นัดสอง สยองโอ้โหติ๊กเกอร์ ของเล่นเยอะกันเท เอาไป อ้าวดีแล้ว ไม่ต้องถึงมือเราเนาะ โอเค จะรวบเหรอ มันจะดีเหรอ ว่าแล้วต้องไม่ดี รวบตัวไหนไม่รวบรวบแทงบ้าไปแล้ว
เก็บงานให้ครับ
นะเกมนี้กูไม่ต้องเล่นละเล่นกันเองละ <laughs> ทำไมมันเจาะแจ๊ะเก่งจังวะ รัดแล้วกูก็ตายไม่มีใครกันกูเลยไอ้เหี้ย สบายละ ไม่ต้องทำอะไรเลย มาทำให้กันหมด มานี่มา ขอสักตัวอยากมีบทกับเขาบ้าง อุ้ยแรงโพด เบอร์ดังด้วยความไวแสง เฮ้ยช็อก ไปได้นะ ทำไมเพื่อนตายหมดแล้ววะ เฮ้ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยกินงานชาแนลเอาเปล่า
Sing, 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 sing.
โอเคบินเอาเฮ้ยบินตกโอเคเอาไม่ตก
โอ้ยเหี้ยรับหอกพอดี เอออย่าพับพี่ครับหอก โอ้ย
ทำไม Nakroth กูดูไร้ประโยชน์อย่างวะเนี่ยมึงเงี้ยวหยาดมาดีกว่า
Sing, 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 sing.
ไป
ช็อกได้แล้วมึงต้องช็อกแล้วเพื่อน วนวนไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดนอีกสัตว์โอบโอบหนึ่งที หมดดงสัตว์
ไม่ตายโอ้โห เฮ้ยมันจะพลิกแรงไทยไฟเดียวมันก็เกินไปเปล่า
Sing, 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 sing.
มาสิ น่าเล่นนะ
อ้าไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลยสัตว์โอ้กูจะบินแบบเท่ๆอยู่แล้วโอ้โห Thunderbird อัดกูเต็มหน้าเลย
เฮ้โยนโยน โยนกันละจ้า อุ้ยเหี้ย แรงสัตว์แต่ว่ามานากูหมด มานาหมดพี่ขอร้องผมช่วยพี่ได้แต่ผมต้องไปเติมมานาก่อน อืมกูว่าแหละอืม ถ้ามานาไม่หมดนี่เมื่อกี้เล่นต่อได้เนี่ย นาคอสตัวกาก มาเล่นฟิกข้อมูลดี มังกรดีกว่า นาคอนเงินเป็นหมื่นล้วงใครไม่ได้สักคน เชดโดกิโลซิกแซกกระโดดไปนู่น เอ้าคนเรียนติดแล้ว ช็อก แต่กูเจ็บทำไมกูเจ็บทุกไฟเลยวะเนี่ยเฮีย เอ้าคนเราเยอะกว่า คนเยอะกว่าเท่ากับ เล่นไหมเนี่ย
Sing, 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 sing.
เฮ้ย โอ้โหเกิน
เฮ้ยโอ้โหจะบินโดดแล้ว ตาย เอามันให้ตาย ตายแล้วมั้งผมไม่ต้องฟิกหรอกใช่ไหมโอเค
ทำไมมันแรงกว่ากูวะ ไม่เข้าใจวะ เอ้า
Sing, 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 sing.
ฮะ เอ้า มันดอกโดนได้ไงวะ เฮ้ยดาวสิบห้าเกิดดาวสิบห้าเกิด โอ้สยองนะถ้าเรียนต่ออ่ะ นั่นกูว่าแล้วสยองแน่ เอ้า
Sing, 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 sing.
ว้าว โอ้โอ้ยโดนหอกเหี้ยมาจากไหนเนี่ย ติดเคียว ก็เกิดก็ไม่มี
นี่อ้อมตายนะน่ะเฮ้ยเชื่อถึงสลิมสวยจริงสวยจัด สามสี่ห้า เชียยีน่ายังแบกสวยครับพี่ ปนกู โอ้ย กลางตัวเดียว สี่ สาม สอง หนึ่งตายปะวะฟอร์เรนแม่งมีล็อกชิลมีเกิดด้วย ไม่น่าตายเพราะว่าผมตีดาร์กดีกว่าเพื่อความสบายใจของตัวผมเองนั่นแหละครับ
Sing, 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 sing.
อ่ะไป เอามึงฟิกมาเด้ อืมซิกแซกรู้จักเปล่า เปิดละ เปิดหมดไม่สนลูกใครอะ โอ้โหยเฮียดาร์กตีแรงชิบหาย ก่อนเลยนี่ตัวปัญหาผมเลย เล่นต่อสยองนะจ๊ะ
Sing, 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 sing.
ไม่ตายได้ไงวะน่า ไอ้เหี้ย Nakroth เบาเท spear ไม่ work โบเคนเลยละกัน ยังโยน
ป่าหายตัวหนึ่ง ชิปหาย ชิปหาย
รวมตัวระวังพุ่มไม้ด้วย
ชิปหายแล้วชิปหายเอ้ยเหี้ยไม่ทันระเบิด
ไม่นะกูโยน ยาวยาว
ใจเย็นน้องโอ้โห สวย ซ้ำได้ปะน่ะ จรวดโอ้โห แรงไปพี่ชายฟิกปาดกูเลยเหรอ แต่มันเจ็บเยอะนะเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อะ กูก็ไม่ได้ จะ skill เพื่อคาดหวังจะฆ่าใครนะ
คีบคีบเท่านั้น คีบ คีบเท่านั้นอุ้ย what the fuck ควาดคิวเอามาจากไหน
อ้าวเมกาคิวอยู่ไหนอะ
เอ้ยอะไรเนี่ยโยนยังไงให้ชนะวะไซซีไอชิบหาย เกือบทำกินไงด่าแล้วนี่ถ้าผมถ้าแพ้นี่กินไงน่าจะด่าผมเลยนะเนี่ยเหี้ยกูไปละชื่อคลิปเลยโยนเกมใส่กิจไง What the fuck <laughs>
สวยครับสวย โอ้ หนูจะแพ้ซะแล้ว
แรงไทยไปเดียว <laughs> เกือบแตกอ่ะเกือบแพ้ อะไรวะเนี่ยโยนเกมใส่กิจไง channel โอ้โห เอ็ม วี พี นี่เอามาทำไมเนี่ยกูว่าไม่น่าเป็นของกูได้อ่ะ <laughs>
ไงบอกแล้ว รอบนี้ทีมเรามีคนแบกครับเกือบดับแต่กลับมาได้ Nakroth มันแบกไงตอนสุดท้ายขวดคิว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Channel สายซีด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกแบบนี้อีกต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม